แบรนด์ระดับโลกดึงตัวนางเอกไทย ขึ้นแท่นแบรนด์แอม สวยปังไม่เกรงใจใคร งานก็ปัง รักก็รุ่ง สำหรับว่าที่เจ้าสาว คิมเบอร์ลี่ แอน โวเทมัส เรื่องความรักเป็นที่ทราบกันดีว่า ตอนนี้เธอเตรียมลั่นระฆังวิวาห์ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ และเรื่องงานล่าสุดมีรายงานว่า แบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Hourglass ได้เปิดตัวคิมเบอร์ลี่ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของประเทศไทย โดยมาพร้อมผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด Veil Hydrating Skin Tint ภายใต้แคมเปญ Red is Everything สำหรับแบรนด์ Hourglass เป็นแบรนด์ระดับ ลักชัวรี่ เมคอัพแบบวีแกน และ Cruelty Free ที่ไม่ทดลองหรือใช้ส่วนผสมจากสัตว์ สามารถครองใจสาวกบิวตี้ทั่วโลกอย่างมายาวนาน